สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับป๋าต้นนะครับทีเด็ดบอลวันนี้บอลเต็งสเต็ปสามวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็หยิบยกแนวทางมาฝากกันทั้งหมด สาม คู่นะครับ ก็จะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคริสตัลพาเลซพบนิวคาสเซิลเจ้าป่าพบอิปสวิชทาวน์แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ โดย สาม คู่ที่ว่ามานี้ป๋าต้นจะเชียร์ทีมไหนกันบ้างเนี่ย สามารถตามไปรับชมรับฟังในคลิปกันได้เลยครับ แต่นะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มวิเคราะห์แนวทางป๋าต้นก็อยากจะขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าต้นกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่า มาดูที่คู่แรกนะครับก็เป็นคู่การพบกันระหว่างปราสาทเรือนแก้วนะครับเจอกับสาริกาดงนะครับโดยทางด้านของปราสาทเรือนแก้วเนี่ยขณะนี้อยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนนนะครับหรือว่าเป็นรองบ๊วยนั่นเองนะครับหกเกมหลังสุดในลีกเนี่ยคว้าชัยได้เกมเดียวเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สาม ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลขณะนี้อยู่อันดับที่ สิบนะครับหกเกมหลังสุดในลีกคว้าชัยได้ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สามนะครับซึ่งถ้าดูที่ผลงานตรงนี้นะครับทางด้านของนิวคาสเซิลย่อมดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับผลงานการพบเจอมาในเกมล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซหรือว่าปราสาทเรือนแก้วนะครับที่เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของนิวคาสเซิล สองศูนย์ นะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลที่เปิดบ้านเอาชนะปราสาทเรือนแก้ว สี่ศูนย์ นะครับก็ต้องบอกว่า สอง เกมหลังที่ผ่านมาเนี่ยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก็เสมอทั้ง สาม เกมติดต่อกันเลยนะครับโดยทางด้านสาริกาดงของกุนซือโอลิเวอร์กาสเนอร์เนี่ยนะครับก็เพิ่งจะบุกเจ๊ากับแอสตันวิลล่า สองสอง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่งผลทำให้ ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยคว้าชัยได้ สอง เสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่ากึ่งกลางนะครับสำหรับฟอร์มของพาเลซนะครับแล้วก็คาดว่าการจัดทัพในวันนี้เนี่ยทางด้านของโอลิเวอร์กัสเนอร์นะครับเตรียมวางหมากมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง นะครับโดยจะมีชองฟิลิเป้มาเตต้าออกสตาร์ทยืนหน้าและตะข่าย แล้วก็ใช้อิสไมล่าซากับจัสตินเดวนี่เป็นสองกลางรุกคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังนะครับส่วนทางด้านสาริกาดงของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดรังแพ้กับขุนค้อน ศูนย์สอง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่งผลทำให้ ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยคว้าชัยมาได้ สาม เกมและแพ้ไปสอง เกมนะครับก็ถือว่าดูดีกว่าทางด้านของทีมเจ้าบ้านเล็กน้อยนะครับโดยคาดว่าทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเตรียมจัดทัพมาในระบบ สี่สามสาม นะครับโดยจะมีแอนโทนีกอร์ดอนเล็กซานเดอร์อิซักกับฮาวิบานเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายนะครับและใช้ซานโดโตนาลีนะครับซึ่งก็ปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางนะครับ ถ้ามองจากฟอร์มตรงนี้แล้วเนี่ยคาดว่าทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะปิดเกมด้วยสามคะแนนได้ไม่ยากนักนะครับเพราะตลอด สาม เกมลีกหลังสุดเนี่ยพวกเขากำชัยไปถึง สอง ครานะครับและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า สี่ ประตูนะครับจริงอยู่ที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มอาจไม่นิ่งและเฉียบขาดเหมือนแต่ก่อนหน้านี้นะครับแต่ด้วยศักยภาพของขุมกำลังและกลืนของกุนซืออย่างเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยมองว่าการเผชิญหน้ากับคู่แข่งในระดับที่เป็นรองกว่าเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ ประกอบกับเรทราคานะครับวันนี้เปิดไว้ทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับเป็นฝ่ายต่อในเรทราคาปปนะครับและก่อนที่จะเริ่มฟันธงเนี่ยนะครับป๋าต้นขอพูดถึงสูตรเตี๋ยวราคาในแคปปปก่อนก็แล้วกันนะครับราคาในแคปปปนะครับสำหรับทีมต่อนะครับต้องจ่ายในระหว่าง ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับถึง ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับห้ามต้องเป็นน้ำดำนะครับห้ามเป็นน้ำแดงนะครับและนะครับค่าน้ำตรงนี้เนี่ยต้องดูควบคู่พร้อมกับเรทราคาเสมอนะครับซึ่งเรทราคาเสมอเนี่ยต้องจ่ายอยู่ในระหว่างอขอวงราคาเสมอก่อนนะครับราคาเสมอนะครับค่าน้ำของทีมต่อเนี่ยต้องจ่ายระหว่าง ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับถึง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับถ้ามองจากตรงนี้นะครับถ้าดูค่าน้ำราคาปอนะครับกับค่าน้ำราคาเสมอจะเห็นได้ว่าทางด้านของนิวเซนเนี่ย ตรงตามที่ป๋าต้นได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับเพราะว่าราคาค่าน้ำตรงนี้ก็อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดแปดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับส่วนค่าน้ำราคาเสมอก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง นะครับซึ่งก็ไม่เกินและก็ไม่น้อยกว่าที่ป๋าต้นได้กล่าวมานะครับและที่สำคัญนะครับค่าน้ำราคากลางนะครับก็คือราคาปอเนี่ยเมื่อนำค่าน้ำของทีมต่อและทีมรองมาบวกลบกันเนี่ยนะครับต้องห่างไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับไอเนี่ยเนี่ยห่างกันแค่เพียง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทางด้านของนิวคาสเซิลตรงตามสูตรเป๊ะๆนะครับและบวกกับฟอร์มนะครับซึ่งทางด้านของนิวคาสเซิลเองก็ดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกๆอย่างเนี่ยเป็นใจไปทางด้านของนิวคาสเซิลมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลงานและเรื่องของเรทราคานะครับจึงขอเลือกอยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่นิวคาสเซิลนะครับถ้าตรงนี้นะครับป๋าต้นอธิบายเรื่องของค่าน้ำยังไม่เข้าใจนะครับหรือว่ายังงงๆอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับป๋าต้นพร้อมที่จะตอบเสมอนะครับแล้วก็สำหรับคู่นี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของเจ้าป่านะครับเจอกับทางด้านของม้าขาวนะครับโดยทางด้านเจ้าป่าของกุนซือนูโน่เอสเปรโตซานโตเนี่ยนะครับขณะนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนหกเกมหลังสุดในลีกคว้าชัยได้สามเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับส่วนทางด้านม้าขาวของกุนซือคีแลนแมคเคนนาเนี่ยขณะนี้อยู่ในอันดับที่สิบแปดของตารางคะแนนนะครับหกเกมหลังสุดในลีกคว้าชัยได้เกมเดียวเสมอสองและแพ้ไปสามนะครับถ้ามองจากตรงนี้ทางด้านของเจ้าป่าเนี่ยดูดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับและผลงานการพบจะมาในเกมล่าสุดของคู่นี้นะครับก็เจอกันในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า เกมนั้นเนี่ยก็จบเจ้ากัน หนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผ่านมานานแล้วนะครับผ่านมาราวห้าปีเข้าไปให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะไม่ส่งผลอะไรต่อรูปเกมในวันนี้สักเท่าไหร่นะครับด้านของ Nottingham Forest นะครับก็เพิ่งจะ บุกไปพ่ายกับอาร์เซนอล สามศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่งผลทำให้ห้าเกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยชนะสามนะครับแล้วก็แพ้ไปสองนะครับซึ่งการแพ้ก็เป็นการแพ้ติดต่อกันนะครับส่วนทางด้านม้าขาวนะครับก็เพิ่งจะ เปิดรังเสมอกับแมนยู หนึ่งหนึ่ง นะครับเกมนั้นก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับอิปสวิชทาวน์นะครับถือว่า มีเกมรับที่ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับและก่อนหน้านั้นก็บุกไปเอาชนะสเปอร์นะครับ สองหนึ่ง ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับฟอร์มของอิปสวิชทาวน์ณตอนนี้นะครับวันนี้ราคาในแคปเปิดออกมาทางด้านของ Nottingham Forest ทีมเจ้าบ้านเนี่ยเป็นทีมต่อราคาครึ่งควบลบสิบนะครับซึ่งก่อนที่จะเริ่มฟันธงหรือว่าเลือกเชียร์เนี่ยนะครับป๋าต้นขออธิบายในเรื่องของสูตรรูเตี๋ยวราคานะครับครึ่งควบลูกนะครับโดยอย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องมองเนี่ยนะครับสำหรับทีมต่อนะครับอันนี้สำหรับสูตรของทีมต่อเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทีมรองนะครับ ทีมต่อนะครับในราคากลางก็คือราคาครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับต้องจ่ายค่าน้ำระหว่าง ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับถึง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับและอย่างที่สองก็คือดูค่าน้ำราคาครึ่งลูกนะครับค่าน้ำราคาครึ่งลูกเนี่ยตรงนี้นะครับต้องจ่ายที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับอันนี้นะครับถ้าพูดถึงค่าน้ำราคาในแคปเนี่ยนะครับทางด้านของ Nottingham Forest เนี่ยเข้าเลนหรือว่าเข้าแก๊ปไปแค่เพียงอย่างเดียวก็คือค่าน้ำราคาครึ่งลูกนะครับแต่ค่าน้ำราคาครึ่งควบลูกเนี่ยยังไม่เข้านะครับและอย่างสุดท้ายนะครับที่เราควรดูนะครับอย่างที่สามก็คือราคาหนึ่งสองนะครับราคาหนึ่งสองของทีมต่อเนี่ยต้องอยู่แค่ระหว่าง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับถึง หนึ่งจุดเจ็ดหก นะครับวันนี้โอ้โหเกินมาเป๊ะๆนะครับเกินมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด สำหรับ Nottingham Forest นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยถ้ามองแค่เพียงเรทค่าน้ำนะครับทางด้านของ Nottingham Forest ที่เป็นทีมต่อเนี่ยยังไม่น่าเชียร์นะครับเพราะว่าค่าน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำราคาแคปครึ่งควบลูกนะครับค่าน้ำราคาหนึ่งสองนะครับจ่ายไม่ตรงแก๊ปนะครับจ่ายตรงแค่เพียงราคาครึ่งลูกเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้มองว่าทางด้านของ Ipswich Town เนี่ยจะไม่บุกมาแพ้กับทางด้านของ Nottingham Forest เป็นอย่างน้อยนะครับอย่างมากสุดเนี่ยก็อาจจะมีการแชร์แต้มนะครับสำหรับ Ipswich Town เพราะผลงานก่อนหน้านี้นะครับ Ipswich Town ก็ไม่แพ้ใครมาแล้วสามนัดติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับแถมเกมที่น่าภาคภูมิใจเนี่ยนะครับก็เป็นเกมที่เอาชนะสเปอร์ สองหนึ่ง นะครับและเสมอกับแมนยู หนึ่งหนึ่ง นะครับขณะนี้เนี่ยกำลังได้ใจนะครับฟอร์มกำลังมานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงให้เลือกอยู่รองประคองตัวไปที่ Ipswich Town นะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจอกับทางด้านของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงค์เนี่ยนะครับขณะนี้อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนนะครับหกเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกคว้าชัยสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับส่วนทางด้านเลสเตอร์ของกุนซือใหม่อย่างรุดฟานนิสเตลลอยนะครับกับทีมงานดัตของเขาเนี่ยเพิ่งจะเข้ามารับงานต่อจากสตีฟคูเปอร์นะครับเพราะทางด้านของสตีฟคูเปอร์เนี่ยโดนปลดออกจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับจึงทำให้เป็นหน้าที่ของรุดฟานนิสเตลลอยแทนนะครับซึ่งถ้าหากคุ้นๆชื่อของรุดฟานนิสเตลลอยเนี่ยทางด้านของรุดฟานนิสเตลลอยก็คือกุนซือรักษาการของแมนยูนะครับที่ พาแมนยูเนี่ยกลับมาสู่ฟอร์มได้อีกครั้งนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นอโมริมนะครับสำหรับแมนยูอ่ะนะครับขณะนี้ทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนนะครับหกเกมหลังในพรีเมียร์ลีกคว้าชัยสองเสมอหนึ่งและแพ้สามนะครับและผลงานการพบเจอมาของคู่นี้นะครับก็จบเจ้ากัน สองสอง ติดต่อกันแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับก็เสมอกัน สองสอง ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้เนี่ยกินกันไม่ลงจริงๆนะครับโดยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะบุกเสมอกับเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ นะครับส่งผลทำให้ ห้า เกมหลังสุดเนี่ยคว้าชัยได้สองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งนะครับก็ถือว่าดูดีไม่น้อยนะครับไม่ได้ดูแย่เลยนะครับ ส่วนเลสเตอร์เนี่ยโอ้โหหนักนะครับเพราะว่า ห้า เกมหลังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับเป็นการเสมอมาหนึ่งเกมและแพ้สี่เกมนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับเชลซี หนึ่งสอง นะครับและก่อนหน้านั้นก็บุกไปแพ้กับแมนยู สามศูนย์ โอ้โหนะครับช่างเหลวเป๋วอะไรขนาดนี้นะครับแต่นะครับแต่ถ้าหากเราดูที่เรทราคานะครับ ถ้าหากดูที่เรทราคาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเบรนท์ฟอร์ดเปิดมาต่อถึงราคาหนึ่งลูกเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับจากผลงานการพบเจอมาของคู่นี้นะครับบวกกับ เรื่องของค่าน้ำในวันนี้นะครับป๋าต้นมองว่าทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยน่าเชียร์น่าลุ้นกว่านะครับเพราะอะไรนะครับป๋าต้นจะอธิบายให้ฟังนะครับเพราะว่าสูตรรูเตี๋ยวของป๋าต้นนะครับราคาแคปหนึ่งลูกเนี่ยนะครับเป็นราคาที่ป๋าต้นถนัดที่สุดนะครับหรือว่าเป็นราคาที่ชอบที่สุดนะครับเพราะว่ามันง่ายมากๆนะครับอย่างถ้าเป็นราคาอื่นเนี่ยจากที่ป๋าต้นอธิบายมาทั้งหมดสองคู่ก่อนหน้านี้นะครับสูตรราคาอื่นเนี่ยป๋าต้นจะดูทั้งราคาค่าน้ำแฮนดิแคปค่าน้ำราคาหนึ่งสองควบคู่ไปนะครับแต่สำหรับราคาแฮนดิแคปหนึ่งลูกง่ายมากๆนะครับเพราะว่าเราควรสังเกตแค่เพียงจุดนี้จุดเดียวนะครับก็คือ เอฟ ที หนึ่งสองนะครับถ้าหากว่าทีมต่อเนี่ยนะครับจ่ายค่าน้ำในราคา เอฟ ที หนึ่งสองนะครับอยู่ระหว่างเรท หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งจุดห้าหก เนี่ยให้พิจารณาอยู่ต่อไปที่ให้พิจารณาเชียร์ไปที่ทีมต่อได้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับทางด้านของทีมต่ออย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโหจ่ายมาแพงเกินปกตินะครับ จ่ายมาถึง หนึ่งจุดหกห้า นะครับซึ่งก็เกินจากที่บอกมาทั้งหมดนะครับซึ่งไอ้ที่บอกมาเนี่ยนะครับถ้าจะให้มากที่สุดนะครับป๋าต้นให้มากได้เพียง หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับไม่ควรถึง หนึ่งจุดหกศูนย์ หรือว่าไม่ควรเกิน หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับวันนี้ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดจ่ายมาไม่เข้าแก๊ปนะครับและบวกกับผลงานการพบจะมานะครับคู่นี้ก็เสมอสองเกมติดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีโอกาสที่จะเสมอหรือว่ามีโอกาสที่ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้จะไม่แพ้กลับบ้านเช่นกันนะครับเมื่อพิจารณาจากภาพรวมนะครับบวกกับเรทราคาที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับป๋าต้นมั่นใจอยู่รอพองตัวไปที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สรุปท้ายคลิปนะครับคู่แรกคู่ของคริสตัลพาเลซเจอกับนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้ควรให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่นิวคาสเซิลคู่สองคู่ของนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับคู่นี้ควรให้อยู่รองประคองตัวไปที่อิปสวิชทาวน์คู่ที่สามคู่ของเบรนท์ฟอร์ดพบเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ควรให้ อยู่รองไปที่เลสเตอร์นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมานี้นะครับก็เป็นแค่เพียงทัศนะและเป็นแนวทางจากป๋าต้นเท่านั้น หากชอบก็จัด หากขัดก็สวนนะครับและหากต้องการอยากรับเพิ่มเติมนอกเหนือจาก สาม คู่นี้นะครับก็แอดไลน์ผ่านลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ป๋าต้นต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ